สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่รักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับคุณครูเมธินีศรีแก้วคุณเช่นเคยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะนักเรียนเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม สัตว์รอบตัวเรา ครั้งที่แล้วนะคะ ครูเมย์ให้นักเรียนทุกคนทำแบบทดสอบหลังเรียน เรื่องสัตว์รอบตัวเราไปแล้วนะคะ วันนี้ครูเมย์จึงมาทำคลิปเฉลยแบบทดสอบหลังเรียน เรื่องสัตว์รอบตัวเราให้กับนักเรียนได้ทราบกันทุกคนค่ะ ว่าคำตอบในแต่ละข้อตอบข้อใดบ้าง พร้อมกับอธิบายเหตุผลของคำตอบแบบทดสอบในแต่ละข้อด้วยนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปฟังเฉลยแบบทดสอบพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ก่อนที่นักเรียนทุกคนจะไปฟังเฉลยแบบทดสอบนะคะ ครูเมย์อยากให้นักเรียนทุกคนเตรียมดินสอของตนเองมาให้พร้อมนะคะ เพื่อที่จะนำมาตรวจแบบทดสอบไปพร้อมๆกับครูเมย์ค่ะ เมื่อนักเรียนเตรียมดินสอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มเฉลยในข้อที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งโจทย์ถามว่า ข้อใดแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอวัยวะและหน้าที่ของสัตว์ได้ถูกต้องคำตอบของข้อที่หนึ่งนะคะ คือตัวเลือกที่สาม จมูก หายใจ และดมกลิ่น เพราะจมูกนะคะ สัตว์จะใช้จมูกในการหายใจและดมกลิ่นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูโจทย์ในข้อที่สองกันต่อเลยค่ะ โจทย์ในข้อที่สองถามว่า ตาราง ชื่ออวัยวะ และหน้าที่ของอวัยวะของสัตว์นะคะ นักเรียนดูตารางนะคะซึ่งจะกำหนดให้ชื่ออวัยวะมีปาก หน้าที่ของอวัยวะ C ชื่ออวัยวะ A หน้าที่ของอวัยวะคือหายใจและดมกลิ่น ชื่ออวัยวะ B หน้าที่ของอวัยวะคือ ยืนเดินและรับน้ำหนักตัวนะคะ ดังนั้นโจทย์ถามว่า A และ B คืออวัยวะในข้อใด คำตอบในข้อที่สองนะคะ จะตอบตัวเลือกที่สามค่ะ อวัยวะ A คือ จมูก และอวัยวะ B คือ ขาและเท้านะคะ เพราะ A จะทำหน้าที่ในการหายใจและดมกลิ่น ส่วน B นะคะ ขาและเท้าจะทำหน้าที่ยืน เดิน และรับน้ำหนักตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นโจทย์ในข้อที่สาม พิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ ซึ่งจะให้ตารางมาเช่นเดิมนะคะ ตารางจะแบ่งเป็นกลุ่ม A และกลุ่ม B นะคะ ซึ่งไปดูกลุ่ม A ก่อนนะคะ จะได้แก่ ผีเสื้อ นกฮูก แมลงวันนะคะ ส่วนสัตว์ในกลุ่ม B นะคะ ได้แก่ เสือ นกกระจอกเทศ กวาง โจทย์ถามว่าจากข้อมูลการจัดจำแนกสัตว์ข้างต้นใช้เกณฑ์ข้อใดในการจัดกลุ่ม ซึ่งคำตอบก็คือตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ใช้อวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่เป็นเกณฑ์นะคะ ดังนั้นเมื่อเราใช้อวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่เป็นเกณฑ์ เราจึงจัดกลุ่มสัตว์ออกเป็นสองกลุ่มคือ สัตว์ในกลุ่ม A เป็นสัตว์ที่ใช้ปีกในการเคลื่อนที่นะคะนักเรียน ส่วนสัตว์ในกลุ่ม B เป็นสัตว์ที่ใช้ขาในการเคลื่อนที่ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโจทย์ข้อที่สี่ค่ะ ซึ่งโจทย์ข้อที่สี่ถามว่า สัตว์ในข้อใดใช้ครีบเป็นอวัยวะในการเคลื่อนที่ คำตอบก็คือตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ปลา เพราะปลามีครีบเป็นแผ่น ใช้สำหรับการเคลื่อนที่โดยการว่ายน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโจทย์ในข้อที่ห้าค่ะ พิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ ซึ่งเป็นข้อมูลในตารางนะคะนักเรียน จากนั้นโจทย์ถามว่า ความสัมพันธ์ A คือสัตว์ในข้อใด เรามาดูนะคะ ฝั่งซ้ายมือของตารางนะคะ จะเป็นชื่อของสัตว์ ส่วนฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ ดังนั้นนะคะ โจทย์ถามหา A นะคะ ซึ่งคู่กับปีก ดังนั้นนะคะ จึงตอบตัวเลือกที่สาม นกเขา เพราะนกเขาจะใช้ปีกในการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นข้อที่หกค่ะ ซึ่งโจทย์ถามว่า สัตว์ในข้อใดใช้อวัยวะในการเคลื่อนที่แตกต่างจากสัตว์ในข้ออื่น ตอบตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ผีเสื้อ เพราะผีเสื้อจะใช้ปีกในการเคลื่อนที่ ส่วนแมวและกระต่ายจะใช้ขาในการเคลื่อนที่ค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เรามาดูโจทย์ในข้อที่เจ็ดกันบ้างค่ะ ซึ่งโจทย์ในข้อที่เจ็ดถามว่า ในการจัดกลุ่มสัตว์ตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่เป็นดังนี้นะคะ ซึ่งกำหนดตารางมาให้แบ่งสัตว์ออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่ม A และกลุ่ม B นะคะ สัตว์ที่อยู่ในกลุ่ม A มีผึ้ง แมลงปอ ส่วนสัตว์ในกลุ่ม B นะคะ ได้แก่ ยุง แมว กระต่าย สุนัขจิ้งจอก โจทย์ถามว่า สัตว์ในข้อใดจัดกลุ่มไม่ถูกต้อง คำตอบคือตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ยุง เพราะหากเราใช้เกณฑ์โดยการใช้อวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่เป็นเกณฑ์ จะได้ว่า สัตว์ในกลุ่ม A เป็นสัตว์ที่ใช้ปีกในการเคลื่อนที่ ส่วนสัตว์ในกลุ่ม B เป็นสัตว์ที่ใช้ขาในการเคลื่อนที่ ดังนั้น ยุงจะต้องจัดอยู่ในกลุ่ม A นะคะ ซึ่งยุงจะใช้ปีกในการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโจทย์ในข้อที่แปดค่ะนักเรียน ซึ่งโจทย์ในข้อที่แปดถามว่า ข้อใดแสดงการเคลื่อนที่ของสัตว์ได้ถูกต้องนะคะ เราพิจารณาข้อมูลจากตาราง จึงตอบตัวเลือกที่สองนะคะ กบจะใช้ขาในการกระโดดนะคะ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องสัมพันธ์กันกับอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูโจทย์ในข้อที่เก้ากันค่ะนักเรียน ซึ่งโจทย์ในข้อที่เก้าถามว่า ข้อใดจับคู่ความสัมพันธ์ของภาพและอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะ จากภาพจะมีภาพนกพิราบ เต่าและตะขาบนะคะ ซึ่งจะมีอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลือก ดังนั้นนะคะ โจทย์ในข้อที่เก้าจึงเลือกตัวเลือกที่สองนะคะ เต่ากับขานะคะ เพราะเต่าจะใช้ขาในการเคลื่อนที่นะคะนักเรียน และข้อที่สิบนะคะ ข้อที่สิบโจทย์ถามว่า ไส้เดือนดินมีลักษณะการเคลื่อนที่เหมือนกับสัตว์ในข้อใด คำตอบก็คือตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ งู เพราะไส้เดือนดินจะมีลักษณะการเคลื่อนที่เหมือนกันกับงูนั่นเองค่ะ ซึ่งครูเมย์นะคะ ได้รวมคำตอบของแบบทดสอบให้นักเรียนด้วยนะคะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งตอบตัวเลือกที่สาม จมูก หายใจและดมกลิ่น ข้อที่สองนะคะ ตอบตัวเลือกที่สาม A คือจมูก ส่วน B คือขาและเท้า ข้อที่สามนะคะ ตอบตัวเลือกที่หนึ่ง อวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ ข้อที่สี่นะคะ ตอบตัวเลือกที่หนึ่ง ปลา ข้อที่ห้านะคะ ตอบตัวเลือกที่สาม นกเขา ข้อที่หกนะคะ ตอบตัวเลือกที่หนึ่ง ผีเสื้อ ข้อที่เจ็ดนะคะ ตอบตัวเลือกที่หนึ่ง ยุงค่ะ ในโจทย์ข้อที่แปดนะคะ นักเรียน เราจะตอบตัวเลือกที่สองนะคะ กบจะใช้ขาในการกระโดดค่ะ ข้อที่เก้า ตอบตัวเลือกที่สองนะคะ เต่าจะใช้ขาในการเคลื่อนที่ค่ะ และข้อที่สิบนะคะ ตอบตัวเลือกที่หนึ่ง งูค่ะ เพราะไส้เดือนดินจะมีลักษณะการเคลื่อนที่คล้ายกันกับงูนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนฟังเฉลยแบบทดสอบจบแล้วนะคะ ครูเมย์มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมของครูเมย์มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนตรวจคำตอบในแบบทดสอบของตนเองตามที่คุณครูเมย์เฉลยนะคะ ข้อที่สอง ให้นักเรียนนับคะแนนที่นักเรียนทำแบบทดสอบได้นะคะ ข้อที่สาม ให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ของนักเรียน และเขียนคะแนนของนักเรียนด้วยนะคะ ว่านักเรียนสามารถทำแบบทดสอบถูกต้องทั้งหมดกี่ข้อ แล้วส่งลงมาในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กหญิงสุดา รักการเรียน ชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง เลขที่ ห้าสิบเอ็ด ได้แปดคะแนนเป็นต้นนะคะนักเรียน และข้อที่สี่นะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแบบทดสอบของนักเรียน ที่มีร่องรอยการตรวจให้คะแนนนะคะ แล้วส่งลงมาในคอมเมนต์ใต้โพสต์เหมือนกันเลยนะคะนักเรียน นี่นะคะ ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของภาพถ่ายแบบทดสอบ หลังจากที่นักเรียนตรวจให้คะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นภาพแบบทดสอบที่มีร่องรอยการตรวจให้คะแนน ให้นักเรียนถ่ายรูป แล้วส่งลงมาในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ของคุณครูเมธินี ในชั่วโมงนี้นะคะ ครูเมย์ขอจบไว้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ